จะไม่ค่อยมั่นใจเวลาหน้าสดอะค่ะ บางทีถ้าจะออกไปไหนก็ต้องคอยแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลา มีมานานนานแล้วค่ะ เป็นกระน่าจะตากแดดบ่อยค่ะ ไม่ค่อยทาครีมกันแดด ชื่อพิมพ์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 29 ค่ะ จะไม่ค่อยมั่นใจเวลาหน้าสดอะค่ะ บางทีถ้าจะออกไปไหนก็ต้องคอยแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจะได้ปิดฝ้าค่ะ มีมานานนานแล้วค่ะ เป็นกระน่าจะตากแดดบ่อยค่ะ ไม่ค่อยทาครีมกันแดด ลงสกินแคร์ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็ไม่หายค่ะ ก็อยากให้กระมันจางลงอะค่ะ ให้หน้าดูใสขึ้นเวลาหน้าสด รู้สึกมันตึงๆค่ะ ไม่เจ็บค่ะ มันแค่จี๊ดๆให้หนึ่ง ไม่เจ็บ แล้วก็คุณหมอก็น่ารักมือเบามาก ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เพื่อนที่แบบว่าเป็นฝ้าเป็นกระ คือมาที่นี่ได้ยาแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเปิดขวดให้ดูแกะให้ดู สามารถเอากลับบ้านได้ด้วย และคุณหมอก็ยังมือเบาน่ารักมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีก 7 วันเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่ากระที่ฉีดไปจะลดลงไหมค่ะ ก็คือมาฉีดฝ้าค่ะ ก็มีรู้สึกจี๊ดๆนิดนึง แต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ ทนได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือข้างซ้ายจะจางเยอะมากกว่าข้างนี้ค่ะ เพราะว่าข้างนี้ค่อนข้างชัดกว่าค่ะ และคือเวลาแต่งหน้าก็จะมีความมั่นใจขึ้น มั่นหน้ามั่นโหนกมากขึ้นค่ะ ถ้าเราไม่มีฝ้าหรือว่าแบบเราจะแต่งหน้าออกไปไหนเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะทำให้เรามั่นใจขึ้น แต่งหน้าสไตล์ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะสายฝอหรือสายเกาก็คือมาได้หมดเลย หรือว่าโชว์หน้าสดก็ยังได้เลยนะคะ ถ้าใครเป็นฝ้าอยู่ก็อยากให้มารักษาที่นี่ดูนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่คลินิกอะค่ะน่ารักมาก คุณหมอก็มือเบาด้วย และคลินิกสะอาด บ๊ายบาย